สวัสดีครับทุกคนพบกับช่องของพีทนะครับในวันนี้นะครับพีทก็กลับมาบ้านนะครับนานๆครั้งกลับมาบ้านทีครับวันนี้นะครับผมก็เลยมาเดินคลองแถวบ้านนะครับมานึกถึงความหลังนะครับตอนเด็กๆผมชอบมาเดินที่นี่มากเลยครับทุกคน บรรยากาศดีมากเลยครับ ใบใหญ่มากเลยครับทุกคน ครับ ใบใหญ่มากเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นดอกบัวดอกเล็กนะครับ สวยงามมากเลยครับทุกคนอยากได้นะครับแต่ว่าค่อนข้างที่จะอยู่ไกลมากเลย แต่ว่าเอาไม่ถึงครับอยู่ไกลมากเลยครับทุกคน คลองนี้นะครับก็ห่างจากบ้านไม่นานเท่าไหร่นะครับตอนเด็กๆผมชอบมาเดินเล่นมากเลยชอบมาเล่นกับเพื่อนชอบมาเล่นกับพ่อแม่นะครับก็คือส่วนใหญ่ตรงนี้นะครับคนก็จะมาหาปลากันนะครับ ดอกบัวค่อนข้างที่จะอยู่ไกลนะครับเอาไม่ถึงเลยครับ อยู่ไกลมากเลยครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูตรงนี้กันนะครับ อยากได้ดอกนี้ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูตรงนู้นกันนะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับทุกคนตอนนี้ก็เวลา 16:30 น.ครับ บรรยากาศค่อนข้างที่จะดีแล้วก็ไม่ร้อนเกินไป ตรงนี้มีปลาด้วย เมื่อกี้เห็นปลาอยู่ตรงนี้ครับ หายแล้ว อยากเล่นน้ำมากเลยครับ เดี๋ยวเราจะขับรถไปเรื่อยๆนะครับไปดูตรงใหม่กันนะครับ ซึ่งหนองนี้นะครับก็จะมีแต่ดอกบัวส่วนใหญ่ บรรยากาศดีมากเลยครับทุกคน เดี๋ยวเราจะขับรถไปเรื่อยๆนะครับถนนก็เป็นทางลูกรังนะครับอาจจะทางไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าบรรยากาศดีมากเลยครับ นี่ก็คือทางที่เราขี่นะครับทางอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อาจจะมีตกหลุมบ่อบ้างนะครับ มีไก่ด้วยครับอยู่ข้างถนน มีไก่ด้วยข้างถนน ทางอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ทางไม่ค่อยดีเลยครับทุกคน เราจะจอดรถ เดี๋ยวเราจะจอดดูฝายตรงนี้กันนะครับ ตรงที่หาปลากันนะครับ เดี๋ยวเราจะดูตรงฝายกันนะครับว่าได้ปลาเยอะไหม ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปลาก็จะไหลลงมาตรงนี้ ตรงฝายกั้นน้ำนะครับ ก็จะมีชาวบ้านมาหนึ่งคนนะครับ หาปลา นี่ครับ ตรงนี้น่าจะตรงนี้เป็นปลานะครับ ปลาก็จะไหลลงตรงนี้นะครับ ได้เยอะไหมครับ
น้ำมันแห้ง
อ๋อบอกครับ
กั้นป้าไว้
ครับ พ่อปลาขึ้นเลยบอกครับ
ครับแล้วบ่ได้กั้นน้ำแต่ผมปล่อย
อ๋อครับ
ครับ
อันนี้ปลาใช่ไหมครับ
มันบ่มีดอกกัน
อ๋อช่วงนี้ปลาไม่ค่อยได้ใช่ไหมครับ
ไม่มีเลย
อ๋อครับ
ผมเอาแต่บ่หอย
อ๋อเอาหอยตรงนี้บอกครับ
ครับผม หอยมันลงหอยที่ดี ผมบอกว่ามือหนึ่ง3-4เที่ยว
หอยใช่ไหมครับ อ๋อส่วนใหญ่หอยจะได้เยอะตรงนี้ ถามคุณพ่อนะครับปลาก็จะไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นหอยนะครับ ที่เป็นตรงนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นหอยนะครับ คุณพ่อไปแล้วครับ ขอบคุณมากครับคุณพ่อ ตรงนี้ก็เป็นฝายน้ำนะครับ ทุกคน แล้วน้ำก็จะไหลมาจากตรงนู้นนะครับ ไหลลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็คือถ้าชาวนานะครับ ต้องการที่จะได้ปลานะครับ ก็จะใส่ปลาประมาณตรงนี้ ตรงที่เป็นช่องครับทุกคน ตรงที่เป็นช่องครับ แล้วก็ปลาก็จะไหลลงมา แล้วก็เราก็สามารถที่จะได้ปลาได้ แต่ว่าช่วงนี้คุณพ่อบอกว่าปลาไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นหอย ใช่ครับ สวยมากเลยครับ บรรยากาศดีมากเลยครับทุกคน เดี๋ยวเราจะขับรถต่อไปด้านนู้นกันนะครับ ตรงนี้น้ำใสมากเลยครับทุกคน น้ำใสมากเลยครับ น้ำใสมากเลยครับ เดี๋ยวเราจะขับรถไปต่อกันนะครับทุกคน เดี๋ยวขับรถต่อครับ เดี๋ยวเราจะขับรถต่อกันไปเรื่อยๆนะครับ ทุกคนตรงนี้นะครับก็จะเป็นหนองน้ำนะครับ ก็จะเป็นที่ให้ชาวนานะครับ หาปลาแล้วก็หาปูหากุ้งหอยปูปลานะครับ เพื่อที่จะใช้ในการดำรงชีวิตนะครับ เดี๋ยวผมจะขับรถต่อนะครับ ทางเดินอาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าทางลูกรังนะครับ เราจะขับไปเรื่อยๆครับ เสื้อตกครับทุกคน ทางไม่ค่อยสะดวกเลยครับทุกคน เดี๋ยวเราจอดรถแล้วเราจะเดินนะครับ เดินไปดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ ทางอาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ นอกจากจะเป็นคนเยอะมากก็ตาม ตรงนี้ก็เป็นดอกบัวเหมือนเดิมนะครับ รองเท้าซื้อมาใหม่ครับเปื้อนหมดเลยครับทุกคน อันนี้ที่ทุกคนเห็นนะครับ จริงๆกินได้นะครับ ทุกคนอันนี้ ผมไม่มั่นใจครับว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่ว่าตรงนี้นะครับ สามารถกินได้นะครับ อันนี้ ดอกบัวเยอะมากเลยครับ ทุกคนตรงนั้นก็เป็นดอกบัวที่บานแล้วนะครับ สวยงามมากเลยครับ เป็นดอกสีขาวแล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นดอกสีแดงนะครับ อยากได้นะครับ แต่ว่าเอาไม่ถึงอยู่ไกลพอสมควร เดี๋ยวเราจะเดินไปที่รถกันนะครับ สะพานไม้ครับ แต่ก่อนจะเดินสามารถเดินข้ามไปฝั่งนู้นได้นะครับ ก็จะมีบ้านคนอยู่ด้วย เราไม่สามารถที่จะเดินดูได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูตรงใหม่กันนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราจะขับรถไปต่อกันนะครับ ทุกคน ทางค่อนข้างที่จะเป็นทางลูกรังครับ ขับรถยากมากเลยครับ ทางที่เราขับเข้ามาครับ ตรงนี้นะครับก็จะเรียกเป็นคลองอีสานเขียวนะครับทุกคน ข้าวเขียวขจีแล้วครับทุกคน รถกำลังแล่นผ่านครับ ขอตัวกลับก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับบาย